สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP สิบสี่ แล้วนะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวทั่วโลกทั่วทิศทั่วไทยทั่วสารแดนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react ไม่ใช่สิมานั่งอ่านว่าเฮ้ยมีคอนเทนต์นี้มีเรื่องนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอวะแล้วอีหยังวะแบบนั้นครับ เอาละฮะใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับให้เยอะๆหน่อยจะได้มาดูจะได้เห็นจะได้เป็นคอนเทนต์ซึ่งกันและกันและจะได้เพิ่มการมองเห็นด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมก็ฝากรบกวนทีนะครับและอย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์นี้จะเป็นการทำให้เขามาเห็นและมาดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณและเป็นการสนับสนุนเราไปในตัวด้วยนะครับผมและแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการสนับสนุนและดูคอนเทนต์ไปพร้อมกันเช่นเดียวกันและครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์หรือมีข่าวคราวอะไรที่น่าสนใจบนโลกนี้แล้วมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยอีหยังวะกันดีกว่าครับไป เอาละฮะมาเรื่องอีหยังวะเรื่องแรกกันดีกว่านะครับไม่เกรงใจกันเลยครับหนุ่มออกเดทแม่เลี้ยงเดี่ยวใจป้ำอยากซื้อของฝากลูกเธอครับก่อนเหวอหนักเธอหยิบเต็มรถเข็นนะครับเป็นข่าวย่อๆไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงฮะที่จีนครับชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังออกเดทกับแม่เลี้ยงเดี่ยวครับเขาเชิญให้แม่ซื้อของเอาไปฝากลูกได้ครับปรากฏว่าแม่เดินไปหยิบเนื้อมาใส่จนเต็มรถเข็นเพราะเธอบอกว่าลูกเธอชอบเนื้อมากๆครับชายหนุ่มจึงตัดสินใจออกมาทันทีครับเพราะสิ่งที่ฝ่ายหญิงทำดูไม่มีความเกรงใจกันเลยฮะ เอาละฮะไปอ่านเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับ เว็บไซต์ A-Family ครับรายงานเรื่องราวเกี่ยวกับการออกเดทของชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งของจีนครับพวกเขาอายุมากแล้วนะครับและครอบครัวของพวกเขาก็เร่งเร้าพวกเขามากก็คืออยากให้มีครอบครัวนะครับเขาจึงตัดสินใจไปหาคู่ครับก็คือชายหญิงคู่นี้ไปหาบริษัทหาคู่นะครับตามรายงานของสื่อจีนครับระบุว่าฝ่ายหญิงเป็นสาววัยเพียงอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับแต่ผ่านการหย่าร้างหรือการมีครอบครัวและมีลูกสาววัยห้าขวบนะครับขณะที่ฝ่ายชายอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีครับมีรายได้เดือนละ แปดพัน หยวนครับประมาณ สี่หมื่น บาทครับมีภาระที่ต้องผ่อนค่าบ้านเดือนละ สามพัน หยวนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ และในตอนแรกครับเมื่อเขารู้ว่าคู่เดทมีลูกติดนะครับเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีกังวลใดๆนะครับและมองว่าฝ่ายหญิงเป็นคนดีครับเขาก็พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับเธอครับและจะรักลูกสาวเธอเหมือนลูกแท้ๆนะครับผมและเมื่อถึงวันออกเดทครับหลังจากทำความรู้จักกันฝ่ายหญิงก็ได้บอกว่าเธอต้องการซื้ออาหารพวกเขาจึงแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับและทำให้เธอประทับใจเขาจึงถามเธอว่าลูกสาวของเธอชอบอะไรล่ะผมซื้อให้เป็นของขวัญเธอได้นะ ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาว่าลูกสาวชอบทานเนื้อจากนั้นเธอก็เดินไปหยิบถาดเนื้อมาใส่จนเต็มรถเข็นดูรวมๆแล้วมีน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมนะครับทำเอาฝ่ายหนุ่มถึงกับงุนงง จึงถามเธอตรงๆว่าทำไมเธอซื้อเนื้อเยอะขนาดนี้นะครับ เธอก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าเพราะลูกสาวเธอชอบทานเนื้อสไลด์มาก เมื่อเห็นว่าเนื้อสไลด์ยี่ห้อที่ชอบ จึงหยิบมาเยอะเป็นพิเศษนะครับคำตอบของเธอทำให้ฝ่ายชายหงุดหงิดไม่น้อยครับ เพราะเธอไม่มีความเกรงใจ เขาจึงรีบเดินออกไปทันทีนะครับ ออกจากร้านเหรอฮะ แต่ฝ่ายหญิงเหมือนจะยังไม่รู้ตัวครับ เธอเงยหน้าขึ้นมาถามด้วยความประหลาดใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณสัญญาว่าจะเป็นคนจ่ายเงินไม่ใช่หรอ เมื่อฝ่ายชายได้ยินคำถามของเธอ ก็ทำให้ความอดทนของเขาสิ้นสุดลง ชายหนุ่มตอบกลับไปว่า ผมไม่สามารถจ่ายเงินให้คุณได้ มันก็เหมือนกับว่าผมไม่สานสัมพันธ์ต่อกับคุณไง ก่อนที่จะเดินจากไปนะครับ ทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกโกรธครับ พร้อมตะโกนออกมาว่า ถ้าไม่มีเงินก็อย่าไปนัดบอร์ด จากนั้นเธอก็ค่อยๆนำถาดเนื้อกลับไปเก็บวางที่เดิมครับ ได้เหรอฮะ ไม่ใช่ได้เรื่องเงินนะ ได้คือการพูดออกมาแบบนี้เหรอ นอกจากนี้ครับ ชายหนุ่มยังรีบไปหาแม่สื่อทันทีครับ เพื่อถามว่าทำไมบริษัทจัดหาคู่ถึงจับคู่เขากับผู้หญิงแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าเธอมองเขาเป็นแค่ตู้ เอ ที เอ็ม ทั้งที่พวกเขาเพิ่งพบกันครั้งแรก ไม่มีใครทำแบบนี้ ประมาณนี้ฮะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ที่เขาพบกับประสบการณ์ออกเดทที่ย่ำแย่นะครับ ครั้งก่อนหน้านี้คือครั้งก่อนครับ ทางบริษัทหาคู่ได้จับคู่ให้กับสาวสวยคนหนึ่ง แต่เธอมาสายไปถึงสองชั่วโมงครับ โอ้โห อีกทั้งยังมีทัศนคติต่างกับเขาสิ้นเชิงนะครับ โดยฝ่ายหญิงกล่าวอย่างมุ่งมั่นว่าหลังแต่งงานจะไม่มีลูกเด็ดขาด ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอยากมีทายาทนะครับ เขาก็โดนเธอพูดกลับมาว่าอยากมีลูกเพื่ออะไร สร้างภาระให้ตัวเองเปล่าๆ ถ้ารู้สึกเหงาก็เลี้ยงหมาเอาก็ได้ การออกเดททั้งคู่จึงจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ได้เหรอ เออดีเว้ยเฮ้ย และเรื่องราวการออกเดททั้งสองครั้งทำเอาชายหนุ่มถึงกับปวดหัวครับ เขาได้แต่สงสัยว่าทำไมหาคู่ชีวิตยากจัง ซึ่งแม่สื่อก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรครับทำได้เพียงสัญญาว่าจะพยายามหาคู่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาต่อไปนะครับ ยังมีอีกเหรอ ว่าคู่ชีวิตนะครับ ไม่ใช่แค่การเจอหน้าตาหรือว่าการมีความรักซึ่งกันและกันครับ ทัศนคติและการอยู่ด้วยกันการเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่าเขาเรียกว่าการอ่อนน้อม หรือว่าเขาเรียกการประนีประนอมมันสำคัญกับชีวิตคู่มากเช่นเดียวกันนะครับโหหนักเลยเนี่ยหนักเลย มาครับ เรื่องอย่างว่าถัดมานะครับ เคสอุทาหรณ์นะครับ อุทาหรณ์นะครับ หนุ่มเล่นมือถือวันละสิบชั่วโมงครับ หมอเจอเม็ดคล้ายๆหินในข้อศอกนับกว่าพันเม็ดนะครับ เอาละฮะนี่เป็นข้อมูลเชิงพาดหัวข่าวนะครับจริงๆก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งเขาบอกว่าที่จีนต้องระวังเรื่องข่าวนะครับ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ แต่ผมมองว่าอีกอย่างว่าคือมันมีอยู่หรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีอยู่ก็ดีก็จะได้เป็นเหมือนข่าวสารว่าอ๋อมีอยู่จริงนะ เพื่อระวังและไม่ให้มันเกิดสิ่งนั้นเนี่ยครับ แต่ไขข้อครับเขาเรียกว่าไงดี ไขข้อกระดูกมีความ แบบนี้นะครับมันมีความเป็นตะกอนมีความเป็นตะกันจึงเกิดโรคไขข้อเสื่อมเนี่ยครับฉะนั้นฟังเป็นเชิงวิเคราะห์จะดีกว่านะครับไปไปฟังการพาดหัวข่าวย่อๆกันดีกว่านะที่จีนนะครับคุณหมอมาแชร์ประสบการณ์คนไข้ป่วยโรคกระดูกอ่อนในไขข้อนะครับเพราะที่ผ่านมาเขาเล่นมือถือวันละสิบชั่วโมงเป็นเวลานานหลายปีนะครับทำให้เขามีอาการบวมที่ข้อศอกไม่สามารถยืดหรืองอได้ครับพอผ่าตัดออกมาพบว่าเป็นเม็ดคล้ายๆหินในข้อศอกเป็นพันๆเม็ดเลยนะครับผมโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวเต็มๆจะเป็นอย่างไรนะครับไป เว็บไซต์ อี ที Today เผยว่าชายวัย ยี่สิบหก ปีครับเมืองฉางชามณฑลหูหนานครับประเทศจีนครับได้เดินทางไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลครับหลังจากมีอาการบวมที่ข้อศอกด้านซ้ายไม่สามารถยืดและงอได้นะครับผม ก่อนที่แพทย์จะต้องตกใจอย่างมากครับเมื่อพบว่าเม็ดคล้ายหินในข้อศอกของเขานับพันกว่าเม็ดครับโดยสาเหตุเกิดจากการเล่นโทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานานถึงสิบชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะครับ ตามรายงานระบุว่านะครับชายรายดังกล่าวชื่อว่าหยางครับนามสมมติครับเขาเป็นคนชื่นชอบเกมมือถือตัวยงครับเขาเล่นมาตั้งแต่สมัยมัธยมแต่ตอนนี้กลัวมีผลกับการเรียนจึงติดไม่มากก็คือเล่นไม่มากนั่นเองนะครับผมแต่เริ่มมาหนักนะครับหรือว่าเริ่มมาติดเกมหนักขึ้นตอนเข้ามหาวิทยาลัยครับหลังมื้อเย็นเขาจะเล่นเกมทุกๆวันครับโดยงอข้อศอกเป็นเวลานาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ จนถึงตอนทำงานก็ยิ่งติดมากกว่าเดิมครับหลังเลิกงานกลับไปบ้านทุกวันครับเขาจะเล่นเกมมือถือจนถึงดึกดื่นครับประมาณวันละสิบชั่วโมงนะครับ จนเมื่อสองปีที่แล้วนะครับหยางเริ่มรู้สึกว่าข้อศอกด้านซ้ายบวมขึ้นมาครับเหมือนมีก้อนหลายๆก้อนที่บริเวณข้อศอกครับเคลื่อนไหวได้ไม่ปกติแต่เนื่องจากไม่เจ็บครับเขาจึงไม่ได้ใส่ใจและยังคงใช้พฤติกรรมเช่นเดิมนะครับ กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ครับอาการเริ่มแย่ลงนะครับเขาไม่สามารถยืดและงอข้อศอกได้ครับส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเขาจึงตัดสินใจไปพบแพทย์ที่แผนกเวชศาสตร์การกีฬาและกระดูกครับของโรงพยาบาลกลางฉางชานะครับผม และแพทย์ได้ทำการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับก่อนที่ผลจะปรากฏออกมาว่าข้อศอกของเขาเต็มไปด้วยเม็ดหินขนาดใหญ่และขนาดเล็กจำนวนมากนะครับโอ้โหตามที่เห็นนะภาพขวามือนะครับดรยูมินนะครับหัวหน้าทีมแพทย์ของแผนกดังกล่าวครับเผยว่าผลการวิจัยระบุว่านายหยางเป็นโรคที่เรียกว่ากระดูกอ่อนในไขข้อครับเป็นโรคที่พบไม่บ่อยแต่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โห โดยเกิดขึ้นจากการอักเสบภายในเยื่อหุ้มไขข้อของข้อต่อนะครับหรือในปลอกเอ็นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันครับทำให้มีการสร้างก้อนกระดูกอ่อนนะครับที่มีรูปร่างทรงกลมขึ้นมา เมื่อนานวันผ่านไปครับจึงกลายเป็นหินปูนเกาะสีขาวๆครับดังที่ปรากฏครับสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งข้อเข่าสะโพกศอกและไหล่นะครับผม ทีมแพทย์ได้ทำการผ่าข้อศอกของผู้ป่วยแบบให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับโดยการเจาะรูเล็กเพียงไม่กี่รูนะครับเพื่อนำเอาก้อนกระดูกอ่อนออกมาครับซึ่งสร้างความประหลาดใจไม่น้อยครับเมื่อก้อนกระดูกที่พบทั้งหมดมีมากกว่าพันเม็ดมีทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่นะครับผม <laughs> อย่างไรก็ดีครับการผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับหลังการพักฟื้นและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ครับข้อศอกของผู้ป่วยก็เริ่มหายดีและมีความแตกต่างจากตอนก่อนมาผ่าตัดอย่างชัดเจนนะครับ ดอกเตอร์ยูมินยังเตือนว่าคนยุคใหม่ใช้โทรศัพท์มือถือในอัตราที่สูงครับและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากครับไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือดูซีรีส์หรือคลิปสั้นจำนวนมากครับอย่างไรก็ตามครับการเล่นมือถือโดยไม่ได้ขยับร่างกายเป็นเวลานานทำให้เกิดผลเสียอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญเช่นไหล่คอกระดูกสันหลังเอวและข้อศอกนะครับแนะนำครับให้วางโทรศัพท์มือถือหลังจากการเล่นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับลุกขึ้นยืนและเคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกายครับรวมไปถึงการผ่อนคลายสายตาด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับหากรู้สึกว่าข้อบวมเคลื่อนไหวได้จำกัดหรือแม้แต่รู้สึกว่ามีก้อนแนะนำให้พบแพทย์ทันทีครับเพื่อระบุเหตุและรักษาโดยเร็วที่สุดนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้หรือว่าคอนเทนต์นี้นะครับก็อาจจะมีแค่สองคอนเทนต์แต่ผมบอกก่อนเลยว่าอัดแน่นไปด้วยข้อมูลและสิ่งที่ควรจะต้องรู้นะครับฉะนั้นใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำอยากติชมนะครับแนะนำคอมเมนต์ได้อย่างสุภาพชนนะครับแล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์นี้จะเป็นการช่วยเหลือทางช่องและเป็นการให้คนที่คุณรักที่เขาแท็กที่แท็กเขานะครับมาดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณนะครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณรักจะเป็นการดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับผม เอาละฮะขอบคุณมากๆจริงๆครับใครที่ติดตามอยู่หรือว่าใครที่ช่วยแชร์ออกไปนะครับก็เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าถ้ามีวงเล็บมีอยู่แล้วครับแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์จะมีคอนเทนต์ไม่ซ้ำกันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับจะได้พัฒนาแล้วก็พัฒนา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 เอ้ยซ้ำทำไมวะจะพัฒนาและทำอย่างนี้ต่อไปนะครับจะได้พัฒนาให้มันดีขึ้นและอะไรที่เพิ่มได้จะเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจากแต่ก่อนผมอ่านไม่ค่อยถูกต้องหรือบางทีแก้หลายเทคตอนนี้ผมเริ่มคล่องแล้วก็รู้สึกว่าเรียบเรียงเป็นคำพูดได้เยอะขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้ฝึกฝนตัวเองนะครับไปเจอกันใหม่ดีกว่านะครับ อี พี หน้าถ้ามีครับวันนี้ก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพแล้วก็ใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ระวังกันด้วยนะครับมีกรมอุตุมาแจ้งว่าวันนี้จะมีฝนตกนะครับก็แนะนำให้ปักตะไคร้นิดนึงครับถ้าไม่กลัวว่าฝนจะตกกว่าเดิมนะฮะ ไม่ใช่ครับไปไปกันดีกว่าครับไปแยกย้าย